แล้วค่ะก็คือก็หนูก็ไม่แน่ใจเรื่องคดีนะคะ แต่ว่าก็คือตอนนี้ก็พ่อก็แบบว่าก็ happy ถ่ายละคร แล้วก็ถ่ายรายการทีวีปกติแล้วค่ะ
อย่างกว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้เขาต้องเราต้องให้กำลังใจกันไงบ้างครอบครัว
ก็เออหนูก็ให้กำลังใจตลอดแต่ว่าคุณพ่อเขาพอผ่านตรงนั้นมาคือเหมือนเขาไปบวชอะค่ะเจ็ดวันใช่ไปปฏิบัติธรรมใช่ค่ะเขาก็แบบว่าพอปฏิบัติธรรมเสร็จเจ็ดวันเขาก็กลับมาก็คือดีขึ้นแล้ว
อืม ปฏิบัติธรรม
อืมทางครอบครัวเครียดแทนมะ
ตอนแรกหนูก็เครียดแทนแต่ว่าตอนนี้ก็แบบเห็นพ่อเขาก็แบบเหมือนเขาก็บอกทุกคนนะคะที่แบบโดนผลกระทบเนาะเขาก็บอกว่าแบบคือเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบเองอะไรเงี้ยส่วนหนูก็บอกพ่อว่าหนูก็ให้กำลังใจดีกว่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าพ่อไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยก็ให้บอกอะไรเงี้ยเพราะว่าตรงส่วนนั้นก็คือเป็นส่วนของพ่ออะไรเงี้ย
แต่เงินมันค่อนข้างจำนวนมาก
ใช่ค่ะเงินก็เยอะอะไรเงี้ยเป็นหลักล้านเนาะเราก็บอกพ่อว่าแบบก็คือเหมือนน่าจะเจรจาได้แหละค่ะเพราะว่าตอนนี้พ่อก็รับงานนะคะ
เออ
ก็จ้างงานพ่อได้ค่ะก็ก็รับงานปกติแล้วนะคะ พ่อก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบเอง
เออ
เหมือนเราเหมือนเคสแต่ละเคสเนี่ยพ่อก็ได้เคลียร์เป็นเคสไปด้วยหรือเปล่า
เอออันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเคลียร์ยังไงแต่ว่าคือที่หนูเห็นก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแบบรับผิดชอบเองแต่ว่าเขาขอเวลาแบบทำงานเก็บตังค์แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยให้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างครอบครัวเรามีไหมว่าคุณพ่อให้เลิกหรือว่าให้แบบว่าลงทุนเรื่องลอตเตอรี่อ่ะเรามีได้เตือนไหม
ตอนนี้เขาเลิกแล้วหนูไม่ได้บอกเลยเขาเลิกเองเลยน่าจะเข็ดเอง
อ๋อเลิกแล้วใช่ไหม
เออ
<laughs> ค่ะ
จริงๆถ้ารวมมูลค่าแล้วหมดไปกี่ล้านนะเบสถ้า
อันนี้หนูไม่แน่ใจเลยอ่ะแต่ว่าก็น่าจะถึงสิบล้านอยู่นะคะตามข่าวเลยค่ะ
เยอะเยอะ
ใช่
เพราะแต่ก่อนหน้านี้เราเป็นคนใช้หนี้ให้เขาใช่ไหมที่เขา
ก็ ก็เคยใช้ให้ในส่วนที่แบบว่าบางคนเขาแบบไม่ยอมเลยอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนก็จะมีบางคนที่แบบว่าเขาโอเคทยอยให้ได้แต่บางคนเขาแบบต้องการเป็นก้อนใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เวลานี้อะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่ฟังอะไรเลยเราก็แบบโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเบสช่วยเบสก็ให้
ในส่วนของเบสช่วยไปประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพอ
ของเบสน่าจะแบบโอ้ห้าเกือบห้าล้านได้มั้งคะใช่ก็คือแบบแต่คือไม่ใช่แบบคนเดียวห้าล้านนะคะหมายถึงว่ากระจายหลายๆคนแต่ว่าคือเราก็มองว่าแบบห้าล้านนี้ก็คือเยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกพ่อว่าแบบค่อยๆดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่านะตอนนี้คุณพ่อไม่ยุ่งไม่เป็นตัวแทนจำหน่ายลอตเตอรี่แล้ว
ไม่แล้วไม่ได้ทำแล้วค่ะตอนนี้คือเขาเลิกเอง
เออ
เลิกถาวรเลย
เลย
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่เขาไปช่วยคนอื่นแต่อยู่ดีเขาต้องมารับ ทุกอย่างเอง
หนูว่าแบบ คือหนูว่าเศรษฐกิจด้วยแหละมั้งคือแบบว่าด้วยความแบบคือเขาก็อาจจะได้แรงกดดันมาหลายๆทางอะไรเงี้ยพอคนเรามันแบบเศรษฐกิจไม่ดีหาเงินไม่ได้มันก็แบบมีทางอื่นที่แบบทำแล้วมันแบบทำทำร้ายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเขาก็แบบเสียไปแล้วเราก็แบบว่าเออเราก็ให้กำลังใจคนที่แบบว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยหนูก็แบบหนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่หนูมองว่าอาจจะเป็นเศรษฐกิจเรื่องความกดดันในใจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ค่ะหนูก็อยากให้ทุกคนแบบมีอะไรก็ช่วยๆกันเนาะ <laughs> คนไทยเหมือนกันก็แบบว่าเอออารมณ์อร่วยกัน
เห็นแม่เคยสัมภาษณ์ว่าดวงพ่อไม่เหมาะกับการลงทุน
ใช่เพราะว่าพ่อเขาทำธุรกิจอะไรก็แบบว่าไม่ค่อย
ปิดตัวอย่างสงบเงียบมาก
เออก็แบบไม่ค่อยได้หนูก็เลยบอกพ่อว่าพ่ออาจจะเหมาะกับการเล่นละครออกรายการทีวีอะไรอย่างนั้นไปใช่ค่ะก็เลยบอกพ่อว่าเล่นละครดีกว่า
อ่าอาจจะเหมาะกับการแสดง